สวัสดีค่ะวันนี้ก็เจอกับแบมแบมกับ
โอลาฟอยู่ไหนนะ โอลาฟอยู่ไหน
amy แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้
Do you want be the snowman
amy กำลังยุ่งอยู่ก็คือ amy กำลังหาเอ่อตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งอยู่
มาเล่นด้วยกัน
อย่างที่สัญญาไว้นะคะก็คือจะเอาตุ๊กตามารีวิวนะคะ
กันไหม มาเล่นด้วยกันรีบมา
ก็จะมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักมากมายเลยนะคะเราก็จะมาดูอันอันแรกกันเลยนะคะ
ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ได้เธอ มาเล่นดีกว่าใครๆก็จะไป เราแค่เป็นคนที่แค่ ดีก็
นี่ก็จะเป็นคู่จิ้นค่ะ คู่จิ้นตุ๊กตา ซึ่งน่ารักมากเลย
เจอโอลาฟแล้ว
หน้าตาเหมือนกันมากเลย
นี่ไงโอลาฟ
เออ เอาโอลามา
นี่ไงโอลาฟ
อิ
เราก็จะใส่อันนี้ด้วย
นี่ก็เป็นคู่จิ้นนะคะ อันนี้ชื่ออะไรนะ ผู้หญิงนี่
อิสเบลล่าเฮ้ยมันหล่นแล้วอ่ะ
อิซาเบล
เห็นไหมเธอทำมันหล่นน่ะ
เอา อันนี้อิซาเบลล่า อันนี้ชื่ออะไรนะ
อ๋อเบลล่า
หืมผู้ชายนะ
เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ พูดผิด พูดผิด โอดี้
บน เออ โอดี้ โอดี้กับอิซาเบลล่านะคะ ก็จะเป็นคู่จิ้นกัน คืออิซาเบลล่าเขาจะเป็นนักร้อง
<laughs> กระโปรงมัน
แล้วเห็นไหม ดูชุดสีทำให้มันเองนะเนี่ยห่อ
ทำจาก
ห่อนู่นห่อนี่จากวัสดุเหลือใช้
ไม่ใช่เหลือใช้ผ้าพันคอเขา
ส่วนไอ้นี่ ไม่ได้เหลือใช้หรอก ก็เป็นคู่จิ้นกันที่น่ารักมากเลย
ว่าจะเอาอันนี้มาใส่ให้ไอ้ตัวนี้อ่ะ
นี่ น่ารัก โอเค เอาเก็บไว้ก่อนเลย ต่อไปก็จะเป็น ม้านิลมังกร เอ้ย ม้าโพนี่ เป็น เอ่อเป็น
คุณไปเที่ยวข้างนอกมาใช่ไหมคะ
เขาเรียกอะไรนะ ม้าโพ
เปล่า ผมไม่ได้ไปเที่ยวข้างนอก
เออไม่ใช่นะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
มานี่มันก่อน เอ้ย ไม่ใช่
เอ้ย มา
มาโพนี่
ไม่ ม้าอะไรวะ ยู
ยูนิคอร์น
เออ <laughs> ม้ายูนิคอร์น
มาอยู่อยู่
โอ้ยลืมลืม อันนี้ก็จะชื่ออะไรนะ
สมองสมองไปหมดละ
ชื่อเบล อันนี้เบล
จริงเหรอ
มันก็จะเป็น เออ เราก็ ก็ลืมชื่อไง ก็เลยตั้งชื่อเอา ก็ชื่อเบลนะคะ
หลา
นี่
ลืมตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
อันนี้ของเอมีทั้งหมดเลย นี่ก็จะเป็น เอ่อ ที่ห้อยขา เออ ที่ ที่ ที่เหยียบ
ที่ห้อยค่ะ
<laughs> ที่เหยียบ อันนี้ก็ที่เหยียบ แล้วก็นี่มีที่ล็อกด้วย
ตอนนี้อิซาเบลล่าก็จะเปลี่ยนของใช้ที่อยู่บนหัว
จะถอดก็ถอดออกมาได้
ช่างแสบตาเหลือเกิน
นี่ ก็ออกได้ ก็จะโป๊ะ
มันช่างแสบตาเหลือเกิน
เว้ย นี่ผมก็ ผมมันจะสวยมากเลย มาของของจริงเลย
อ๋อแสบตา
เราสามารถถักเปียหรือว่าสามารถมัดผมหรืออย่างไรให้มันก็ได้นะคะ
ปิดดีกว่า <laughs> อย่าไปแกะออกมันไม่สวย
นี่ด้วย เออ แล้วก็เอาใส่อยู่ โอเค
รู้แล้วเอาอันนามาใส่หมวกอันนี้ไหม
อืม อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ต่อไปก็จะเป็น นี่ค่ะ บาร์บี้
ไม่อยากไปแบบ
อันนี้บาร์บี้อะไรนะ เจ้าหญิงเบล
อืม
ใช่แล้วแต่เป็น
ที่มีอยู่กับอสูร
เจ้าหญิงเบลแบบ
นี่คืออสูร
นี่น่ารัก น่ารักไหมล่ะแต่ว่า
อสูรช่างน่ารักเหลือเกิน
ตัวน่ารักแบบแบบน่ากลัวนิดหน่อย แต่ถ้าปล่อยผมมันก็จะสวยนะคะ แต่ว่านี่
ไม่ปล่อยผมผมมันจะเละ
มัดผม ผมมันยุ่งอะแหละ
เรามัดผม ดูนี่สิคะ ตรงหัวมันจะเป็นแผลแบบ มันจะเป็นสีแดงเลยนะคะ อาจมองเห็นไม่ชัดนะคะ
เออเพราะว่าเมื่อวาน
มันโดนน้ำร้อน
เมื่อวานมันโดนน้ำร้อนลวก เลยมีสภาพเป็นอย่างนี้
พามันไปอาบน้ำแล้วลงไปอีกอันนั้นเสร็จน้ำร้อน
เจ้าหญิงเบลสวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
โอ้ย โอ้ย เออ
สวัสดีค่ะ
เออขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ วันนี้เบลก็มาแค่รีวิวตุ๊กตาแค่วันเดียวก็ไม่มีอะไรมาก
ไม่ใช่รีวิวตุ๊กตาต้องมาแนะนำตัวต่างหากค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ นั่งไปนั่ง
เขาขอพูดมั่งสิ Monster High ล่ะ
Monster High อยู่นี่
อืมอันนี้มันขยับมือไม้ได้เราเลยชอบ อันนี้เราก็มัดผมให้มันเอง เฮ้เฮ้
รีวิวด้วย รีวิวด้วย ผมมันจะยาวมากเลย ถ้าเราปล่อยผม
ดูนี่สิคะ
ผมมันจะยาวถึงตูดเลย
<laughs> อย่าไปพูดลามกสิ
นี่มี มีสีฟ้า ผมจะมีสีฟ้ากับสี
กับ ตุ้มหูก็จะเป็นสีเขียวออกฟ้าๆนะคะ
สีอ่อ แล้วก็สีขาว สีขาวหรือสีอะไรเขาเรียก
อันไหน
นี่นะ
อ๋อผมมันน่ะเหรอ
อืม สีทองทองขาวขาว
สี เขาเรียกว่าสีครีม <laughs> เอ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยขาฉีก
อันนี้กับ แนะนำกระโปรงด้วยว่ามีกี่ด้าน
กระโปรงมันมีสองด้านนะคะ
ให้อย่าเปิดนะ
นี่ มันสามารถเปลี่ยนได้ ส่วนชุดมันก็สามารถถอดได้
นี่คืออะไร
ตามจริงมันมีนางเงือกด้วยอ่ะ
นี่คืออะไร หางนางเงือก แต่ว่าหางนางเงือกหายไปไหนไม่รู้
ใช่
เราไม่ได้เอามารีวิว
เฮ้มันก็สามารถเปลี่ยนด้านได้ แบบหนึ่งนะคะ อย่า อืม อย่างกับใส่ผ้าอ้อมให้เด็กเลย แหละ
เสียเวลาแล้วแล้ว
เฮ้แล้วแบบไม่ใส่เสื้อก็จะน่ารัก
นี่ สงสัยไอ้นี่มันไม่ดีแล้วมันสงสัยมันแล้วอ่า อันต่อไปก็จะเป็น
ขอโทษนะคะ
คุณแม่บิ๊กบึ้มใหญ่ยักษ์
ช่างใหญ่เหลือเกิน
เออ
ขนาดยืนอยู่ตรงนี้ยังไม่เห็นหน้าเลย
เอาเห็นหน้าให้เห็นหน้าชัดๆหน่อย
อันนี้เราก็แต่งหน้าให้เองนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ
ลำยองนะคะ
ดิฉันชื่อลำยอง อันนี้ก็เป็นกิฟต์ของ amy ซึ่งเสียสละให้กับเป็นมรดกตกทอดให้กับบาร์บี้ตัวนี้นะคะ
มอบให้
ลำยอง ลำยองนั่นเอง ลำยองน้องหินห่าว ตัวตัวเขาก็จะใหญ่มากเลย ดูรองเท้าบูทสิ เอะ
ปกติลำยองไม่ได้ใส่รองเท้าบูทไม่ใช่เหรอ แล้วลำยองก็ไม่ได้ใส่นี่อ้อทำไมอันนี้มันบัง
โอเค คือว่าอันอันนี้มันแบบหน้าใหญ่มากเลยแต่ว่าผมมันหยองนิดหน่อย
ผมมันหยองมาก ผมหยองมากจังหากอันนี้ลุงใส่ให้
นี่ โอเค
ทุกคนอาจไม่รู้จัก
ต่อไปก็จะเป็นทีเด็ดของเรา ซึ่งเป็นมาจากเอ่อ
ดินแดนแสนไกล
มันเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะ Dream Dream เอ่อ ดิสนีย์
ใช่
เป็นตัวละครจากดิสนีย์ค่ะก็
กว่าจะจำดิสนีย์ได้
ก็จะมีไอตัวนี้เป็น
โอลาฟ
นี่เป็น
สวัสดีครับ
คำประจำตัวค่ะ
ผมชื่อโอลาฟ วันนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เอ่อ
นี่
แล้วอีกอย่างผมอยากบอกไว้ว่า ฉันไม่มีกาโหลก
ว่า
หรือกระดูก
เริ่มกระดูกฉันไม่มีกระโหลกและกระดูก
โอเคค่ะ แล้วก็จะเอา
<laughs> ต่อไปก็จะเอา
อันนามาก่อน
อันนาต้องใส่หมวกด้วย เราจะให้อันนาใส่หมวกอะ
จะใส่ได้เหรอ นี่อันนา
เอาออกมาเลย เร็วๆ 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 เราต้องการใส่หมวกให้อันนา
หวี
เออหวีเร็วๆ
อันนี้ซื้อมากี่บาท
ก็ไม่รู้
โอ้ยหมวกมันจะใส่ได้เหรอ
<laughs>
ดูนี่ค่ะใส่หมวก
เดี๋ยวลองให้ไอตัวแม่บิ๊กบึ้ม
นี่อันนี้มันก็จะหวีผมได้นะคะ
แม่ล่ะ
แต่ว่า
เอาแม่มา เอาแม่มา จะใส่หมวกให้แม่
แม่เหรอ ก็
แม่ก็ใส่ไม่ได้เหมือนเดิม
เอาแม่ขาหลุด แม่ขาหลุด แม่ขา
ขาหลุด
อะ
อยู่ดีๆขามันก็หลุด
ใครสนใจรับขาไปก็ขาละยี่สิบบาทค่ะ
หัวละ
เอ่อ ตอนนี้ก็คือที่เราเอามารีวิวคือตอนนี้คือตีห้าเราคือ เร่งทำวิดีโอมากเพราะว่า
ก็คือเราไม่ได้นอนทั้งคืนนะคะ
เพราะว่าเราเราไม่ค่อยมีโอกาสได้มานอนด้วยกัน
เสื้อขาด
นะคะ อันนี้ก็จะหวีผมได้ค่ะ แต่ว่าให้หวีเบาๆหน่อย
อู้ คุณแม่ลำยองอันนั้นแหละ
ไม่งั้นมันจะผมมันจะออก
คุณแม่ลำยองเมา คุณแม่ลำยองเมา
ผมมันจะออก แล้วก็จะมีผมหน้ามาด้วยแต่ว่าเป็นผมหน้ามาที่เอียงๆนิดหน่อย
คุณแม่ลำยองเมา อันนี้ก็เอียงเอียงนะ
มีผมสีขาวด้วย
ผมงอก ได้มาจากแม่
<laughs> มงกุฎก็สวย
ได้มงกุฎมาจากเรา
สวยด้วย
เดี๋ยวใส่ให้
ค่ะ
ผมงอก
ถ้าใครสนใจก็ไปหาตามร้าน
เราเป็นคนถักผมให้นะคะ ดูสิ ทำไมดูไกลๆมัน มันเหมือนเอลซ่านะ ถ้าทำแบบนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอันนานะคะ
สวัสดี
วันนี้ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝาก
เอ่อ
ฝากติดตามช่อง เอ่อ เอมี่แอนแบมแบมด้วยนะคะ
เอมี่แอนแบมแบมด้วยนะคะ
ช่องนี้น่ารักมากเลย
ก็เลยเอาพวกเรามารีวิว
ไอ
เอ๊ะรองเท้าหลุด
อ่ะเอมี่เอาไปใส่ก่อน
ก็ได้
แล้วก็ดูแลผมให้มันดีๆด้วย
เฮ้
ต่อไปนี่ก็คือพี่สาว
ได้ เฮ สุด
เอลซ่า
ขี้เหร่ พี่สาวสุดขี้เหร่เพราะว่ามีอันนั้นอยู่ตรงหน้า เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ห้ามเรียก เพราะว่า
อันนี้มันหน้าสีไข่อ่ะ
เราจะมีคำถาม
อันนี้สีไข่
เอมี่อย่าเพิ่ง เราจะมีคำถาม
ถามแล้วคนตอบจะได้อะไรล่ะคะ
ถ้าใคร ก็
ได้ความสุขเหรอ
ได้ความสุข ก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าเราไม่ได้จัดอะไรมาก เพราะว่าเพิ่งเป็นช่องที่กำลังเปิดใหม่ โอเค
แล้วก็ขอฝากติดตามช่องของ bambam ด้วยนะคะ ชื่ออะไรคะ
จิรชยาจันเกษมค่ะแต่ว่า
เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
ภาษาไทย
อ้าวเหรอ
อืม นี่ค่ะก็จะเป็น
บอกด้วยว่ามีตัวอะไรบ้าง เอ้ย เราทายดีกว่า
ก็จะเป็นเอลซ่านะคะ
โอ้ เปิดเมง เฮ้เฮ้เฮ้
เอลซ่าก็น่ารัก หน้าขาวด้วย
ส่วนอันนานี่หน้าเหลืองเลยค่ะ ดูสิ
<laughs> เอาดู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 
มองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าแสงไม่ค่อยมีค่ะ
โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็มี
ต้องมีคำถามนะคะ
อืม
อย่าลืมคำถามสิคะ ส่วน
คำถามนั้นก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้มันมีขาอยู่ข้างในไหมคะ เอ้ยมีเท้าอยู่ข้างในไหมคะ คำถามแรกเลย
แล้วก็ไม่ต้องบอกให้ชัดเจน ว่าถ้าเราถอดรองเท้าอันนี้ออกมานี่ มันจะมีแบบเป็นเท้าไหมคะ หรือว่าจะเป็นแบบเป็นกระดูก ให้เมนคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือ ถ้าใครสังเกตดีๆจะได้จะรู้นะคะว่า
ใครเป็นคนถักผมให้คะ
หน้า
ถามด้วยค่ะ
อืม ไม่ใช่ ถ้าใคร ถ้า ถ้าใครสังเกตดีๆนะคะ ก็จะเห็นว่าเอลซ่ามีกระหรือไม่มีกระนะคะ
หน้า
ถ้าดูตามนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วก็ขอถามด้วยนะคะ ว่าผมผมของเอลซ่าใครเป็นคนถักด้วยนะคะ เฮ้เฮ้
โอเค นะคะสำหรับวันนี้ก็จะ
น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนค่ะ
พอเอาสิบนาทีแล้วนะเนี่ย
ขอให้ทายว่าด้านใน
พอแล้ว
ของเบล เอิ่มกางเกงในของเบลเป็นสีอะไรด้วยนะคะ
โอ้ย บ้า
ก็น่าจะรู้อยู่แล้วเหลืองทั้งตัว <laughs> ขนาดนี้ไม่ใช่ขี้ก็บ้าแล้ว
ก็สำหรับวันนี้ก็เราก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะคะ
เฮ้ย
แล้วก็ แล้วก็ขอให้ติดตามช่องนี้ไปนานๆนะคะ ก็จะมีคลิปมาลงใหม่เรื่อยๆเลยค่ะ
ถ้าพวกเรามีแฟนก็จะแนะนำมาให้นะคะ
โอ้ยไม่มีง่ายหรอก
มีอุ่นหรือยังไง จะถ่ายมา
โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็เราจะมี
มี
คลิปอีกคลิปหนึ่ง
นี่อีกทีหนึ่ง
จะมาลงไว้ แต่ว่าเราถ่ายแล้ว
อีกแป๊บหนึ่งนะคะ
แต่ว่ายังไม่ได้ลง โอเคค่ะ แค่นี้แหละสำหรับวันนี้ อ้าว สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เฮ้ย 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 ระวังไว้ โอลาฟจะกลับไปหลอกที่บ้านนะ ฉันไม่มีกระโหลกหรือกระดูก
แล้วเราก็จะไปนอนด้วยกัน
บ๊ายบาย